ปั๊มสายโหดโหมดน้ำเข้าสองสองทาง ไซส์ขนาดหกนิ้ว เพลาสายโหดรุ่นใหม่ยาวหกเมตร สายส่งน้ำแนะนำให้ใช้หนาๆ แบบนี้ ตัวนี้รับแรงดันได้เก้าถึงสิบสองบาร์ วันนี้ผมจะเทสกับเครื่องเบนซิน เจ็ดจุดห้า แรงจะไหวไหมมาดูกัน เอาปั๊มลงน้ำ สตาร์ทเครื่อง เปิดสวิตช์
นะ ค่อย เดินไป เดินไปปิดเครื่องเลย
ตัวนี้เครื่องเรือ ท่อซิ่งเสียงดังแต่ท่อไม่ได้แตกนะครับ
หัวมึงนี่สิแตก
ถ้าใช้รถไถนั่งขับ ห้าสิบ แรงขึ้นไป สามารถส่งน้ำได้ไกลเป็นพันเมตร
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสายงดตอบไลน์ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ